สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เรื่องราวที่คุย อาจจะเกี่ยว จะเรียกว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับ Paper Solution หรือว่าการทำสมุดโน้ต หรือหนังสือที่จะส่ง เค ดี พี นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกันโดยตรง แต่มันเกี่ยวกันโดยทางอ้อมนะครับงั้นอันนี้จะเป็นวิดีโอแรกเลยของเรื่องของ Video Solution ก็คือการทำวิดีโอนั่นเอง โดยวันนี้เครื่องมือที่เราจะมาแนะนำกัน เป็นเครื่องมือที่เราใช้กันอยู่แทบทุกวันอยู่แล้วสำหรับคนที่ทำหนังสือนะครับ ก็คือเครื่องมือที่เราไปใช้ทำปกหนังสือนั่นแหละ ปัจจุบันตัวเครื่องมือมีการพัฒนา มีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเรื่อยๆ จนปัจจุบัน ออกมาเป็นเบต้าแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของการทำวิดีโอ ซึ่งมีลูกเล่นอยู่พอสมควรทีเดียว เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำวิดีโอง่ายๆกัน มาดูนะครับว่ามันทำยังไง เข้ามาในหน้าของ canva dot com เหมือนเดิมเลยครับ คุณจะเห็นว่าสร้างงานออกแบบจะมีหัวข้อใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของวิดีโอนะครับ ข้อวิดีโอนะครับ คลิกเข้าไปนะระบบก็จะทำการ new พื้นที่ว่างๆขึ้นมา ด้านซ้ายมือคุณจะมองเห็นเลยว่าเป็นตัวเรียกว่าเทมเพลตของวิดีโอ แม่แบบของวิดีโอนั่นเอง ลองไล่ดูนะครับ มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ เวลาเอาเมาส์ไปชี้นะครับ เราจะเห็นตัวอย่างขึ้นมานะครับ เวลาเอาเมาส์ไปชี้ เราก็จะเห็นตัวอย่างว่าส่วนไหนที่เป็นส่วนของวิดีโอเคลื่อนไหว ส่วนไหนเป็นส่วนของเฟรมด้านนอกของวิดีโออีกทีหนึ่ง ต่างกันกับการทำวิดีโอในโปรแกรมอื่นๆนะครับ โปรแกรมอื่นๆเนี่ยจะเป็นวิดีโอ full เต็มเฟรมเลย แต่อันเนี้ยเราจะสร้างเฟรมขึ้นมาเป็นเฟรมขนาดเล็กอยู่ในรูปอีกทีหนึ่ง ซึ่งวิดีโอลักษณะนี้ก็นิยมใช้กันพอสมควร เรามาลองดูกันว่ามันพอทำอะไรได้บ้าง อ่ะเช่นนะครับ เลือกมาสักอันหนึ่ง สมมุติว่าเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นวิดีโอ ถ้าเราคลิกดูเนี่ยจะสามารถ play ดูได้ วิดีโอที่เอามาใส่เป็นวิดีโอ footage นะครับ วิดีโอสั้นๆ เป็นช็อตสั้นๆ แค่ไม่กี่วินาที ไม่ไม่ยาวถึงขนาดเป็นนาทีนะครับ พวกข้อความพวกอะไรด้านนอกเราก็สามารถแก้ได้ นะครับ สมมุติเอาเป็นอลองเปลี่ยนวิดีโอก่อนละกัน สมมุติเราไม่เอาวิดีโอนี้ เราก็มาเลือกหัวข้อด้านข้างนะครับ จะมีข้อวิดีโออยู่ ในนี้จะมีวิดีโออยู่พอสมควรทั้งวิดีโอที่แบบฟรีแล้วก็เสียเงิน นะครับ มีทั้งฟรีและเสียเงินนะครับ ถ้าเป็นเสียเงินก็อยู่ที่รู้สึกจะอยู่ที่ประมาณห้าดอลลาร์ นะครับ แต่ถ้าฟรีเราก็ลากมาใส่ได้เลย พวกนี้เป็นวิดีโอ footage เราก็ไล่ดู เราจะเอาเรื่องไหนมาใส่ search ด้วย keyword ได้นะครับ ลอง search ดูว่าจะเจอไหม ผม search คำว่า cat ละกัน ก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับแมว สมมติเอาอันนี้มาใส่ ผมก็ลากอันนี้มาใส่แทนวิดีโอเดิม เปลี่ยนชื่อ เป็น Lovely Cat ละกัน นะครับ เราจะ play เฉพาะส่วนวิดีโอดูก็ได้ หรือจะ play เนื้อหาทั้งหมดเต็มหน้าจอนี้ก็ได้ แล้วก็กด play ด้านบน นะครับ เราจะเห็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับ กดปิดไป แล้วเราก็ยังสามารถเพิ่มหน้า นะครับ เอารูปแบบอื่นๆมาใส่ เช่นอะไรดี สมมติอันนี้ เอาวิดีโอมานะครับ ก็จะเป็นแมวเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบวงกลมตรงนี้ ทำตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับ ลองกด play ดู นะครับ ปิด นะครับ อันนี้ชุดแรก ก็ play ดู เสร็จแล้วเมื่อทำวิดีโอเสร็จ นะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าวิดีโอนี้ไม่มีเสียงไหมครับ ไม่มีเสียง คุณสามารถใส่เสียงเข้ามาได้ด้วย เนี่ยครับ ตรงข้อดนตรีตรงนี้ นะครับ คุณชอบเพลงไหนนะครับ กดเพลย์ฟังดูก่อนได้ นะครับ แล้วก็เลือกมาวาง นะครับ ในหนึ่งชุดในหนึ่งหน้าตรงนี้นะครับ วางเสียงได้แค่ชุดเดียวนะครับ เราไม่สามารถวางสองเพลงต่อกันได้ เราสามารถวางได้แค่เพลงเดียว น่าจะเป็นทั้งหมดเลยอะครับ คือไม่ว่าคุณจะทำไปกี่วิดีโอต่อเนื่องเนี่ย ก็คือจะเป็นเสียงเพลงแค่เสียงเดียว เสร็จแล้วคุณก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบวิดีโอ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดมานะครับ คุณก็จะได้ไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ขึ้นมา ซึ่งไฟล์อันนี้ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอ ซึ่งสามารถไปอัปโหลดบน YouTube ได้ แล้วมันได้ประโยชน์อะไร เกี่ยวอะไรกับหนังสือของคุณ YouTube หลายๆคนพอทราบว่าปัจจุบันมีคนนิยมนะครับ ที่จะเข้าดู YouTube ปริมาณมาก ฉะนั้นแน่นอนมันต้องสร้าง traffic ได้ ฉะนั้นเราสามารถสร้าง traffic และสร้างลิงก์กลับไปที่อะไรครับ ที่ store ก็คือในฝั่งที่เราขายหนังสือ ก็ทำให้แทนที่เราจะได้ user จากการ search นะครับ ผ่านหน้า Amazon เรายังอาจได้ user หรือผู้ซื้อมาจาก traffic ส่วนอื่นๆได้ วิดีโอพวกนี้นอกจาก YouTube ยังไปลงในส่วนของ Facebook ได้อีกใช่ไหมครับ คุณก็สร้าง traffic ให้เข้ามาจาก Facebook ให้ไปที่หน้าหนังสือ คือหน้า store ที่ขายหนังสือเล่มนั้นๆได้อีก อันเนี้ยคือประโยชน์ของวิดีโอ ว่าทำไมเราจะต้องมาพูดคุยกันเรื่องวิดีโอด้วย แถมคุณยังสร้างช่อง Channel ของคุณ เพื่อมีโอกาสในสร้างรายได้ในส่วนของ YouTube ในอนาคตได้อีกนะครับดังนั้นมันเป็นอีกเอ่อส่วนหนึ่งเลยนะครับ ที่คุณจะสร้างรายได้เพิ่มเติมได้อีก แล้วก็สร้างสร้าง traffic เข้าไปเพื่อช่วยในการขายหนังสือของคุณเดิมๆได้ด้วย อันนั้นก็อันนี้เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเลยที่ Canva เพิ่มเข้ามา โดยเราสมัครสมาชิกเดิมไปแล้วเนี่ย ก็แทนที่จะไปทำเรื่องปกหนังสืออย่างเดียว เรายังทำสามารถทำวิดีโอเพิ่มเติมพวกนี้ขึ้นมาได้ด้วย มันก็เป็นประโยชน์นะครับ ก็มาช่วยส่งเสริมเรื่องนี้ แถมเริ่มเรียนรู้ในการทำวิดีโอมากขึ้น แล้วเรื่องนี้เราจะเอากลับมาพูดกันเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในส่วนของ Video Solution ก็คือพูดคุยเรื่องการทำวิดีโอ การเอาวิดีโอขึ้น YouTube การเอาวิดีโอลงใน Facebook นะครับ การนำวิดีโอขึ้น YouTube คุณจะต้องไปดูเรื่องอะไรบ้าง การใส่แท็กแท็กใส่ยังไง ใส่ title ยังไง ใส่เนื้อหารายละเอียดอย่างไร พวกนี้เราก็จะเอามาค่อยๆพูดคุยกันในส่วนของ Video Solution ก็หวังว่าอันนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีคนค่อยๆติดตามเรื่องนี้กันต่อไป ก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ